อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถ ตู้นะครับกึ่งออฟโรดมาแบ่งปันอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็เป็นรถส่วนตัวนะครับผมรถของผมเองใช้เองนะนะครับคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสามพัน บาทถ้วนนะครับผมแล้วก็มีของแถมนะตามรายละเอียดที่ผมได้โพสต์ไปเลยนะครับ บอดี้ภายนอกก็เป็นสีเทานะครับผมเทาแลมโบนะ นะครับอ่าตัวสีก็ตีไปสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับก็ยังมีความเงาแต่ก็จะมีบางส่วนที่กรอบลอกล่อนนะครับแต่สีไม่ได้หลุดไปผมก็ให้ติดกับรถไว้นะครับ ตัวยางก็เป็นยาง เอ็ม ที มือหนึ่งนะครับผม ออนิ่งกันศาสตร์ก็มือหนึ่งนะครับสองของทุกอย่างส่วนใหญ่ที่มาประกอบก็ เป็นงานสร้างเองงาน ดี ไอ วาย เองนะครับเหมือน snorkel พวกนี้นะครับ หลังคาเต็มลำนะครับเป็นสองท่อนนะครับผม คันนี้ก็เป็นโฉมหน้าการ์ตูนนะครับ l สามร้อย d2 นะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเอ่อยี่สิบหก ยี่สิบเก้าเนี่ยผมจำไม่ได้นะนะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มทะเบียนเต็มนะครับผมชุดโอนครบคันนี้ก็ขายในราคานี้ก็รวมโอนให้ด้วยนะครับ เผื่อมีผู้ที่ชื่นชอบสนใจนะครับเพราะคันนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับคนที่มีเก็บไว้ก็ไม่ค่อยได้ปล่อยนะครับแต่พอดีผมจำเป็นต้องใช้เงินนะครับมีโครงการต้องใช้เงินก็เลยต้องปล่อยก่อนนะครับ คันนี้ก็ซื้อมาได้สักพักหนึ่งจากรุ่นพี่นะครับผมซื้อมาในราคาไม่ได้แพงมากนะนะครับแต่ก็มาในสภาพที่ต้องมาเก็บงานนะครับผมก็มาเก็บงานฮอนเครื่องใหม่หมดเลยนะครับผมทำเครื่องใหม่อะไรใหม่ไล่ใหม่หมดนะครับผมเพื่อให้มันใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผม คันนี้ก็เป็นป้ายประมูลนะครับอ่าป้ายประมูลเลขสวยมาเลยนะครับเฉพาะป้ายอย่างเดียวก็ตีว่า สามหมื่น แล้ว นะครับ เหมาะสำหรับเก็บสะสมนะครับคนที่กำลังมองหารถตู้สักคันหนึ่งไว้ใช้ในครอบครัวแล้วก็มีสไตล์หน่อย นะครับลงทุนในครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ สามแสน กว่าบาทเพราะว่าคันนี้ถ้าเราดูแลให้มันอยู่ในสภาพดีเนี่ยต่อไปมันก็มูลค่ามันเพิ่มแน่นอนเพราะมันเป็นอยู่ในกลุ่มรถคลาสสิกแล้วนะครับคนที่เก็บไว้ก็แทบจะไม่ค่อยมีใครปล่อยแล้วนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ชุมพรนะครับมาดูมาลองขับได้นะครับผมอ่าส่วนราคาก็ไม่ได้ลดแล้วนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เลขสวยๆเลยนะครับแต่ก็จะมีของแถมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเพื่อให้ ครบเซตสำหรับออกแคมป์ได้แต่ถ้าไม่เอาของแถมก็ลดไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับก็คุยง่ายๆตรงๆนะครับเครื่องเป็น ซี ดี ห้าสิบหก Turbo นะครับผมเทอร์โบทำงานปกติเลยนะครับเหยียบเหยียบเหยียบมันๆเลยนะครับ ระบบเบรกระบบไฟออกครบนะครับมาเก็บงานหมดแล้วนะครับ พอดีที่บ้านมีอยู่สองสามคันก็ทยอยปล่อยช่วงนี้ปล่อยรัวๆเลยนะครับจำเป็นต้องรวบรวมเงินก้อนนะครับมีโปรเจกต์ใหญ่นะนะครับ ก็ปล่อยก่อนนะครับ ออนิ่งมีสองฝั่งนะครับฝั่งฝั่งด้านนอกที่กลางอยู่นี่จะเป็นมือหนึ่งส่วนนี้จะเป็นมือสองติดรถมานะครับประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับเป็นออนิ่งที่เป็นผ้าแคนวาสแล้วก็ดึงมาใช้เสา ข้างนอกค้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้กลางนะครับก็ค่อนข้างเก่านะครับก็ติดรถไว้ก็ไม่ได้เอาออกให้นะครับมีถังน้ำมันสำรองสิบลิตรแล้วก็แผ่นกันลื่นนะครับเบาะภายในเนี่ยผมก็ มีเบาะพับเสริมไปด้วยนะครับสำหรับเด็กเล็กหรือครอบครัวไปท่องเที่ยวกันนะครับภายในอย่างเดียวเนี่ยเจ้าของก็ เจ้าของเดิมที่ซื้อมาเขาก็ทำมาใหม่หมดแล้วนะครับภายในอย่างเดียวก็สามสี่หมื่นแล้วนะครับ ภายในก็มีไฟมีอะไรด้วยนะครับไฟห้องนอนไฟอะไรต่างๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับผม กระจกคอนวอยนะครับกันชนหน้าก็จากสำนักลงรถมิซูนะครับ สปอตไลท์สองนะครับแล้วก็มี daylight ด้านบนที่เป็น bar light อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็รถอยู่ที่บ้านนะครับแค่เป็นรถ ที่ใช้ท่องเที่ยวกันเองอะไรกันเองนะนะครับ ก็รีวิวกันสดๆเลยนะครับเผื่อชื่นชอบสนใจนะครับมีเสียงเครื่องตัดหญ้าด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้ขับสองนะครับไม่ใช่ขับสี่นะแต่ว่าผมติดสติ๊กเกอร์ทำโกโก้ไปอย่างนั้นนะครับให้มันเป็น โฟร์ wheel drive ที่จริงก็ขับสองธรรมดาเนี่ยนะครับ ส่วนสติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็ จ้างให้เขาออกแบบพิเศษมาแล้วมาติดเองนะครับ ออกแบบพิเศษ เฉพาะมานะครับผ้าม่านภายในก็เป็นผ้าม่านรถตู้โดยเฉพาะนะครับ เรียกได้ว่าก็ท่องเที่ยวได้เลยนะครับจะออกทริปหรืออะไรนะนะครับเหลือไปจะไปเก็บความเรียบร้อยสายฟงสายไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมขายสภาพนี้นะนะครับ อ่านะครับ สะอาดสะอาดเลยนะครับ สีก็ไม่ต้องไปทำใหม่นะครับจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินทำใหม่เลยเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังโอเคมันยังสวยอยู่เลย นะครับ ยางก็เป็นมือหนึ่งหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้นะครับผม อ่าก็ถ้าสนใจชื่นชอบมาดูรถได้นะครับหรือจะวิดีโอคอลหรืออะไรก็ได้ครับคันนี้ก็ส่งฟรีให้ห้าร้อยกิโลเมตรจากจังหวัดชุมพรนะครับอันนี้อยู่ที่เมืองชุมพรนะครับอ่าพยายามอ่านรายละเอียดที่ผมโพสต์ให้ครบถ้วนก่อนนะครับเพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจนะนะครับอ่าเครื่องยนต์ก็เป็นดีเซลแล้วก็มีระบบคันนี้ยกสูงไปห้านิ้วนะครับผม อ่าแล้วก็เดินท่อแบบ full full step เลยก็คือท่อเต็มเต็มเส้นเลยนะครับ มาลองฟัง ลองฟัง sound กันหน่อย นะครับส่วนเรือนไมล์ก็แสดงอยู่แค่น้ำมันกับความร้อนนะครับ เสียงไม่รู้ได้ได้ยินไหมนะในกล้อง เนี่ยเสียงเครื่องยนต์ดีเซลโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ที่อยู่ในรุ่นของพวก Mitsubishi Strada อะไรพวกนี้นะครับรถเอ่อเครื่องยนต์ที่เขาพัฒนามาแล้วก็จะมีรอบที่ค่อนข้างโอเคมีเสียงเทอร์โบด้วย เวลาถอนก็มีเทอร์โบด้วยนะครับเกียร์เป็นเกียร์คอนะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับผม อ่า ก็ไปเก็บเพิ่มหน่อยเดี๋ยวนี้มันก็มีพวงมาลัยไฟฟ้าขายแล้วนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าก็ถ้าในกรุงเทพภาคกลางก็ติดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพันบาทประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ไปแอร์แอร์มันมีคอมแอร์นะไปเพิ่มพัดลมแล้วก็เก็บเดินไฟหน่อยก็ให้ให้แอร์ออกชุดหน้าก็น่าจะโอเคเป็นพวก แอร์ที่เป็นลักษณะของไมโครบัสก็ได้หรือแอร์แขวนแอร์ตู้ก็ได้นะครับไปดัดแปลงอีกทีหนึ่งก็ก็จบแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับราคานี้ก็กับสภาพนี้ผมขายแบบสมส่วนนะนะครับผมมาซื้อมาก็ไม่ได้แพงก็มาเก็บงานมาอะไรก็แน่นอนละมีกำไรอยู่แล้วนะครับแต่ก็แบ่งปันไปนะครับที่จริงไม่ได้เจตนาที่จะขายหรืออะไรก็ ตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าต้องใช้เงินก็ ลองดูนะครับชื่นชอบก็มาดูได้นะครับโอเคก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับขอบคุณครับ